Merry Christmas and Happy New Year นะ ชาวลัคนาราศีเมษ แม่วสรานะคะ เอ่อ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษนะ เริ่มต้นนะคะ ปีศักราชใหม่นะ ด้วยพลังงานที่ดีๆนะ ทำไมแม่ถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าคุณได้ดีจริงๆนะ คุณได้ The Sun นะคะ คือแม่ เอ่อ เช็คภาพรวมองค์รวมของพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษ เกรดนะคะ เอ่อ จัดเกรดให้อย่างน้อยเนี่ย B บวกขึ้นไปนะ คุณได้แปดเหรียญนะคะ The Sun แปดเหรียญประกบกันเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณเมษ คุณเมษได้ Magician อันนี้เป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษเลยนะคะ ฉลาดเป็นกรดนะ แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ก็คือเป็นคนที่มีสติมีปัญญา Infinity ในแง่ของความคิดไอเดียนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเมษเนี่ยภาพองค์รวมนะ โฟกัสที่เรื่องงานเป็นหลักนะคะ เพราะเอ่อด้วยพลังงานทั้งหมดงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ นำเข้าส่งออกนะ ต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศนะคะ ทางโซเชียลออนไลน์นะ เอ่อ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าหรือมีส่วนประกอบของการต้องนำเข้าส่วนประกอบนั้นเข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ สวยๆงามๆนะคะ เอ่อ บำรุงผิวอันนี้ก็ได้นะ พลังงานนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยด้วยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ถ้าในแง่ของงานนะคะ ได้เริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองรัก งานที่อยากทำนะ อาจจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนงานเลยก็ได้นะคะ หรือ เอ่อ ครึ่งควบลูกไปเลยนะ ก็คือทำสองสามอย่างนะคะ แต่จะมีการได้เริ่มต้นทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ตัวเองรัก ด้วยสติด้วยปัญญา แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะยังไม่ได้หวือหวามากในแง่ของงานใหม่ แต่ว่าทรงพลังงานเรื่องงานเก่าๆไว้ได้ดีนะคะ เอ่อ พลังงานอย่าลืม keyword เรื่องของต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศต่างชาตินะคะ ทีนี้ว่า เอ่อ เรื่องงานเนี่ยเอาเป็นว่าเรารู้เรื่องกันแล้ว ยังไงเนี่ยคุณรวยนะ เอ่อ รวยตามวาสนาบารมี แม่ต้องพูดอย่างนี้นะ เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีโอกาสได้พูดคุยหรือเริ่มต้นมีการ say hello say hi จากใครบางคนรักทางไกลก็ได้นะคะ เอ่อ ระวังจากแอปหาคู่ก็แล้วกันจากโซเชียลด้วยนะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความเป็นเด็กหรืออายุน้อยกว่านะคะ เท่าๆกันก็ได้แต่ว่าทรงพลังงานเนี่ยมีความเป็นเด็กอะนะแล้วก็อาจจะมาจาก ทางไกลก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติเป็นคนไทยที่อยู่ทางไกลหรือเคยไปอยู่ทางไกลมานานๆก็ได้นะคะ หรือในบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะไม่ไปต่อก็ได้นะคุณมีสองดาบคุณมีสองเหรียญคุณมีสองไม้เท้านะคะโฟกัสเรื่องงานก่อนนะเรื่อง relationship นี่ชิลๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ไม่ไปต่ออาจจะมีคนตกรอบนะไม่ได้ไปต่อนะคะในเรื่อง relationship นะคนที่ประเภทแบบทำให้คุณปวดหัวนะคะสร้างปัญหาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจและไม่เสริมในชีวิตไม่สามารถ support ชาวลัคนาราศีเมษได้อาจจะไม่อยาก เอ่อเขาเรียกว่า เอาข้ามปีไปค่ะต้องพูดอย่างนี้นะแล้วก็พลังงานนะคะ เอ่อหรือคุณเมษบางคนนะแม่แม่มดใช้บางคนเพราะนี่เป็นการอ่านแบบองค์รวมนะอาจจะโดนเทก็ได้นะคะหรือเอ่อคนที่เขาอย่างที่แม่พูดแหละมีพลังงานที่อาจจะไปไม่ถึงแฟนหรือคู่ชีวิตเขาอาจจะหายไปก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าโชคดีนะคะในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เอออย่างที่แม่บอกว่าคุณเมษเนี่ย มีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเรื่องของงานและเงินนะคะแต่อย่างน้อยคุณมีเดอะซันซึ่งกำกับ พลังงานของคุณอยู่ว่าไปได้สวยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะคะพลังงานที่บอกมาแล้วก็ทำให้ฟื้นชื้นนะคะชุ่มชื้นหัวใจนะจากที่อาจจะหงอยหงอยเหงาเหงารู้สึกขาด inspiration นะคะขาด motivation ทั้งหลายชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมาคึกคักกระชุ่มกระชวยนะเพราะนั้นก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างหาที่ใหม่ๆไปบ้างนะคะเพื่อชาร์จพลังเพื่อเอ่อหาไอเดียดีๆที่เอ่อนำกลับมาปัดฝุ่นนะคะอาจจะได้มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีเมษที่อยาก ปังนะคุณน่าจะลองเช็คพลังงานดูก่อนที่คุณจะเช็คพลังงานแม่มดแนะนำให้คุณไปอ่านรีวิวแม่ดูก่อนยังไงคุณแม่ที่เขียนรีวิวให้แม่ตลอดปีที่ผ่านมานะคะพันกว่ารีวิวนะมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะแม่ต้องขุมพลังของแม่มากจริงๆนะคะไม่งั้นเนี่ยรีวิวจะไม่เป็นแบบนี้นะเพราะนั้นงานออนไลน์ค่ากันที่รีวิวจริงๆนะคะแล้วก็ด้วยทั้งหมดทั้งมวลเมื่อคุณอ่านรีวิวแล้วแล้วคุณอยากเช็คพลังงานเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเจ้านายลูกน้องนะคะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะคู่ชีวิตนะคะคนคุยนะบลาบลาบลาคุณจะได้รู้ ทุกอย่างนะแล้วก็เอ่อรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะด้วยพลังงานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแม่มดก็ขอให้ปลายปีนี้นะคะแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่เนี่ย ส่งท้ายศักราชเก่าแล้วก็ต้อนรับศักราชใหม่ด้วยความเฮงเฮงปังปัง รวยๆนะ ชาวลัคนาราศีเมษ คุณอยากรู้ความจริงอะไร อยากรู้อะไรคุณเอารูปมาคุณจะได้รู้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณเมษนะ บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เจอกันคลิปหน้าจ้ะ